แปดเอามาขายสวัสดีพี่น้องมื้อนี้มาสอนกุ้งพี่น้อง
พี่พี่พี่
คนคนสอนกุ้งพี่น้อง
นี่นี่นี่พี่น้อง
เอื้อย นั่นเอื้อยผู้หนึงนั่นเอื้อยผู้หนึงเพิ่นซอยกันสอนหรือเพิ่นแข่งกันสอนก็บ่รู้ดอกพี่น้อง
แซงกันสอนพี่
เห็นโตมันลอยบ่ใส่ละ
<laughs> มันบ่เห็นดอกเพราะว่ามันอันหนึ่งไง
นี่โตนั่นโตมันน้อยๆพี่น้องนี่นี่มันลอยอยู่นี่ เนี่ย มื้อนี้กุ้งมันขึ้นพี่น้องเพิ่นก็เลยพากันสอนกัน เนี่ย น้องในบ้านแหละพี่น้องเอื้อยเพิ่นพากันสอนกันเลยเบิ่งพุ่น
หากิน
ได้บ่ละสาว ขึ้นย่ำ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 อย่างเดียวเลยบาดนี้ หากินตามวิถีชาวบ้านพี่น้องนี่ คลิปนี้ยาวเหยียดเลยพี่น้องบ่ได้ตัดต่อดอกคือ ถ่ายยาวเหยียดไปเลยพี่น้องนี่ สิพาไปเบิ่งอยู่ในกระตาเพิ่น มันก็มีอยู่เด้พี่น้องนะแต่แนวไปเห็นมันตัวมันน้อยหน่อยสาวพูนทางนี้บ่ค่อยเห็นมีเลย
ฮะ โอ้ยบ่ฮู้เด้อมื้อใด <laughs> เพื่อมันเศร้าขึ้น มันบ่ฮู้ใดพอเพิ่นว่ามันสิขึ้นหรือบ่
มันขึ้นอยู่ดอกช่วงนี้สี่ห้ามื้อนี่อากาศมันร้อน
มันบ่ฮู้ว่ามันสิขึ้นหรือบ่มันอยู่ต่อไป
มันมาขึ้นมาเอาตอน มันมาขึ้นเอาน้ำเย็นตอนเช้ามันก็เลยขึ้นมากัน พี่น้อง
มันบ่ฮู้ เอาเหี้ยมาเฮ็ดหยัง วานนี่ โอ้ยอย่ามาวานเลยพุ่นวานเนี่ยไปตั้งเด้อพุ่น
นี่พี่น้องเพิ่นสอนมาแล้วบ่กัน
แล้วก็นี่วานไปตั้งเด้อพุ่นวานเดียว
ปลานิลน้อยปลานิลใหญ่
มันนี่ไงก็มียังว่าขึ้นก็
กระตาหนึ่งพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้กระตาหนึ่งนี่พี่น้อง
ประจำสามมือสองมือมือนึงก็ได้กินแล้วแหละนี่
แพ้สองไอ้แพ้ลาคันแม้สองคนจัง
อืมไม่ได้ถูกปะนิ่มยังขนาดนะ
ปลานิลน้อยเหรอ
อืม
เอามันออกแล้วเนาะเอาแต่กุ้งแล้วเนาะ
โอ้บ่ทนเก็บไว้พอเพิด บ่ทนเก็บ
ลูกลูกน้อยมันหลายคักกว่า
โอ้ยแต่ยังว่าบ่ทนเก็บ
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ
ปะนิ่มหน่อยนี่บ่ทนเก็บแล้วล่ะคันว่าจังซั่น
นี่กระตาหนึ่งพี่น้อง
เก็บมันละไป
นี่กระตาหนึ่งพี่น้อง
ของ
ไปบ่ทันดอกใต้หมด
เพิ่นก็เอาถังมาใส่แหละเนาะ
ใต้หมด
พี่น้องเนี่ย กุ้งน้อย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 นี่กุ้งน้อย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 
แล้วบัดนี้ลูกป้าอีหยังน่ะลูกป้าอีเสือเป็นโอ้ลูกป้าอีหยังเขาเอิ้น
เนี่ยกุ้งน้อย ปลาอะไร
ปลาอะไรปลาตัวยาวๆ
ปลากระพงโอ้บ่แม่นปลายี่สบมันเลยมั้ง
อืมอืม
อืมพี่น้อง เนี่ย
ปลาจีนที่เขาว่าเขาเอามาปล่อยนี่
เพิ่นก็สอนกัน
เราบ่รู้
เมื่อวานได้หลายอยู่แม่นบ่
เมื่อวานนี่ร้อยกว่าบาท
ไปขายในบ้านนะ เออก็ดีเด้ล่ะสาพูดได้เอาไปขายบ่ล่ะ
ขายคนตัว
ฮะ บ่
มันคนบ่เหี้ยมัน
ขายได้ร้อยกว่าบาทมันบินไปเขาบ้านเขาเดียวมามือ
ธรรมดา ที่หลังเขากำลังแต่สอน
เมื่อวานนี่ลงแต่เช้าลงลงบ่ได้หุงข้าวให้บอกหุงข้าวใส่หม้อไฟฟ้าสิขึ้นไปสิกินข้าวบ่มีข้าวกินข้าวบ่สุก
มีสองคน
ประมาณเที่ยงประมาณสี่บ่าย
<laughs> ได้ ได้เฮ็ดไหม
เราได้ตั้งหลาย
ไปนี่ก็เจ้าได้ไปดังไฟหนึ่งเอา มื้อนี้หนึ่งเอาไว้แต่เช้าๆว่าเจ้าของสิได้ลงก็เลยหนึ่งเอาแต่เช้าๆ
อันนี้เอื้อยเพิ่นสอนพี่น้อง
แต่บ่รู้ว่าหนองไหนแค่นั้น เราบ่ค่อยรู้ชื่อหนอง บอแล้วว่า
เมื่อแม่แพ้มันเอาไว้ได้ดูตอนมันจิกะ
แต่ออกอีกทางหนึ่ง
เอาไฟโนดมันหอนแล้วนั่น
ก็อาจจะออกจากทางบ้านนะออกทางบ้านนะแกะ
อะไรกบตาย
เข้าบ้านโคทาแต่ระหว่างแล่นไป
นี่พี่น้อง
ไอ้ไก่
ที่ได้ขึ้นมา
หนองแปน
บ่ทันตายนะ
บ่
ข่อยคิดว่ามันต้องผ่านหนองปลาข้าว
มันบ่ทันตายบ่ลักษณะนี้มันยังใสๆอยู่เลย
อืม
อันนี้
พี่น้อง
ตัวมันใสตัวมันใส
มันอยู่ระหว่าง
มีหอดเสือกพี่น้อง
มาบ้านใน
ทำไมบ่โตใหญ่วะ
มันเป็นกุ้งขี้พอย
หึ บ่
อืมมันเป็นกุ้งอันนี้ได้นี่กุ้งขี้พอยเขาเอิ้น
บ่
เขาเอิ้นกุ้งน้อยกุ้งขี้พอย
อื ม
เราว่า
เอาไปตากแล้วเอาไว้ถ้าใส่สมกหุ่ง
อืม
อืม
เดี๋ยวไปใส่อันนี้แล้วก็สิให้บักบีมใส่ถุงเอาไว้
แล้วไปเลือกออก นี่พี่น้อง
ย้ำออกออกทางบ้านหนองอึงออกออกทางบ้านนาแปะ
โอ้ยายคนหนึ่งเพิ่นยังสอนมาสอนพร้อมกันบ่หรือสะพูดมาสอนทีหลัง
มันสอนที่หลังเฮาเฮาสิลงแต่ดึกๆเฮาว่าสิลงแต่ดึกๆเฮาก็บ่หันลงเฮาคิดย้านเนี่ยปลามันบ่หลายโพด
อ๋อแล้วก็ได้หลายเติบแล้วแหละเนาะ
ไกลหนองปลาข้าวเด็
เอาแหมาหว่านจักหว่านเนาะเอาไปปล่อยสาเลย
เอานี่มาสอนมานี่มาแต่ดึกนี่เฮาสิพาสอน
เขาสิด่าเอาซุมนั้น
อู้ก็จะมาสวยแล้วเนาะ ตัวอย่ามาสวยเดี๋ยวเฮาสิพาสอน
พี่สอนบ่มี
ไปสอนในเรือนนี่เด้
บ่
อืม
เกินข่อยก็จัดการขายตัวร้อยห้า
มันเอาสอนของลูกต่อยจะว่าเอาจนบ่ขี้คร้านเก็บปลานิลมันหลาย
เสียปานนี้เด้เอาไปปล่อยสา
ลูกมันน้อยๆมัน
เออ ต้องเอาถังมานำเนาะ
อืมเอาถังมาเลย
เดึกส่ำใด ตีสี่
ประมาณตีสี่ออกมาโลดเฮา
โอเคโอเค
เออออกมาเฮาสิพาสอน
จักวันเดียวก็พอ
อันนี้ลุงยัด ไปพอแล้วเมื่อวานนี่ไปซื้อแหอยู่นี่ เพราะว่าไปมื้อนั้นอู้ได้หลายได้ไปกับโทษ
ก้อยกุ้งบ่พี่อ้าย พี่อ้าย
<laughs>
พี่อ้ายเสือ ก้อยกุ้งบ่
ถึงกับนั้น น้ำมาหลายดอกว่าซั่น
เอาไปเฮ็ดอันนั้น
แต่ก็ถามแล้ว
ปลาจ่อม
มันเข้าไปทางไหน
ยายแต่เอาเมื่อวานสามถุง
เราก็บอกว่าเข้าไปทางมันโกธา
ขาย ถุงละยี่สิบบาท
พอเข้าโกเข้าโกธาปั๊บเราก็ว่าผ่าน
ตาตาเหงาเอากุ้งบ่
อ่าแต่บ่รู้ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายบ่
เอาดอกตั้งเงาตีเป็นนั่นเลย
เราบัดที่นี่เราว่าขากลับ
ไปขายในบ้านยังสิได้ดีกว่าถุงละสาวนี้สิบสามถุงห้าสิบมื้อนั้นต่อถุงละสิบ
เขาออกมาทางบ้านนาแก ขากลับเนี่ยเขามาอีกทางนึงเราว่า
บักหอนอยู่
เออ
แค่นี้แหละพี่น้อง
เราบอกว่าถ้าไปก็
ฝากกดไลค์กดแชร์นำคลิปเรียวยาวเหยียดเลยบ่ได้ตัดต่อเลยพี่น้องเอ้ย
ไปก่อนก็ได้ ฮะ
เอาคือบ่
ยัก
ตัดต่อเอา
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง
คือบ่อันนี้ติดตัด